สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ ADA นะครับหรือว่า Cardano ประจำวันพุธที่ 7 พฤษภาคม ราคาของ ADA หรือว่า Cardano เนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นนะแต่ขึ้นน้อยนะคล้ายๆกับ Ethereum นะแต่ว่า ทรงเนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นในภาพระยะกลางกับภาพใหญ่ ส่วน Ethereum เนี่ยเป็นภาพขาลงในภาพระยะกลางนะครับ แต่ว่าก็มีลุ้นที่ฟื้นตัวได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอ ตามกราฟมุมมองที่ผมอัปเดตไปเมื่อวาน นะครับ ในส่วนของตัว ADA เนี่ยที่เราอัปเดตในรอบก่อนนะครับ เราก็ มีการดัก sell หรือ short กันมาที่โซนนี้นะราคามันขึ้นไปแบบทิ้งไส้ไหมขึ้นไปเก็บปุ๊บแล้วก็ทิ้งลงมาใครที่ได้ sell หรือ short น่าจะได้ตรง short นี้อยู่ถ้าประมาณ 10% ได้นะอันนี้มันประมาณ 20% ก็ตีซะ 10-15% เพราะว่าเราคงไม่ได้ เข้าที่ยอดและขายที่จุดต่ำสุดนะมันเป็นไปได้ยากนะครับหรือบางคนอาจจะขายไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ได้ นะครับสำหรับแผนรอบที่แล้วก็ถือว่าไม่ได้หน้าแตกนะครับ เพราะว่าหน้างานอยู่ตรงนี้มันก็ขึ้นไปชนนะครับ ส่วนโซนแนวรับ ตรงนี้ก็คือเด้งให้นิดหน่อยนะส่วนโซนนี้คือพอมันลงมารอบนึงเนี่ย มันเด้งขึ้นไปแล้วเนี่ยลงมาตรงนี้คือเอาไม่อยู่เลยทะลุลงมาเลย นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานขึ้นกันด้วย ในส่วนของใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของใครนะครับที่สนใจอยากจะได้ความรู้มุมมองเพิ่มเติมก็ ไปติดตามคลิปความรู้ผมจะมีลงให้ทุกวันนะเกี่ยวกับ Crypto หรือว่าเกี่ยวกับการลงทุนนะครับทุกช่องทาง นะครับหรือว่าถ้าเกิดสนใจเข้ามาอยู่ในกลุ่มก็กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ นะครับจะมีรายละเอียดให้มาเลื่อนมาที่ด้านล่าง จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มอัปเดตแผนการเทรดนะครับก็แอดไลน์มาที่ @pcrypto ได้ ในส่วนของใครที่อยากจะเปิดบัญชีเทรดนะครับทั้ง Crypto ทองคำหุ้นอเมริกาแล้วก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้อันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชี ของทาง b o Exness นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของใครที่อยากจะถือลงทุนเป็นเหรียญนับแล้วความเสี่ยงไม่ได้มากก็แนะนำเป็น Binance หรือ Bitkub เพราะว่าตรงเนี้ย จะเป็นการ ซื้อสะสม เหมือนกับคล้ายๆหุ้นนะครับความเสี่ยงก็จะน้อยกว่าเพราะว่า ไม่มีเลเวอเรจแล้วก็ไม่มีการที่ต้องเติมพอร์ตเวลาที่ราคาลงหนักๆนะครับแต่ว่ามีขาดทุน นะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัว ADA อันนี้ตัว ETH เมื่อวาน <coughs> ขอไปครับเนี่ยผมบอกว่าตัวนี้รุ่น segment ที่ 5 ตอนนี้ก็ ราคาก็ค่อยขึ้นมาแล้วนะ ส่วน ADA ดู time frame มันหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ ที่มันบังๆออกก่อนนะ ADA นี่ทิ้งไส้แบบ เทกันรุนแรงมากนะถ้าดูจาก ไส้บนไส้ล่างนี่ถือว่าโหดนะครับ เนี่ย ตรงนี้เราออกก่อนเลย โอเค นี่ครับตอนนี้ถ้าดู time frame month นะครับเราไม่ได้ไปพูดถึงตรงนี้เป็นอดีตนะครับแต่โอเคมันเป็นโครงสร้างที่อาจจะสนับสนุนในภาพของอนาคตแต่อันนั้นมันเป็นภาพระยะยาวหลายปีเพราะเป็น time frame month นะครับอันนี้เห็นไหมสัก2ปี3ปี นะครับอันนี้ก็อาจจะปีหรือ2ปีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เทรดใครขนาดนั้นผมอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่รู้ว่า ADA เนี่ยมีโครงสร้างในภาพใหญ่ที่เราตามกันก็คือโครงสร้าง sideway ก็คืออะไรครับ อาจจะเป็นขึ้น A ขึ้น B นะครับแล้วตรงเนี้ย กำลังขึ้น C นะครับซึ่ง C อาจจะมาไม่ได้ถึง high เดิมก็ได้นะครับแต่เป็นขา C นะครับแล้วก็อาจจะเป็นอะไรครับ X A ก็คือ sideway เป็นในกรอบ ในภาพใหญ่หรืออาจจะเป็น triangle คล้ายๆ Ethereum ที่เราคุยไปเมื่อวานก็ได้ นะครับก็ค่อยๆตามต่อหรือถ้าเป็น impulse ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน impulse ก็คือตรงนี้จะเป็นอะไรขึ้น1แล้วตรงนี้จะเป็นขึ้น A แล้วนี่เป็นขึ้น B แล้วจะลงขา C นะครับถ้าจบขา C จบ wave 2ปุ๊บ ก็มีขึ้น wave 3แรงๆได้แต่ wave 3จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า ไอ้ wave 2ปรับมาค่อนข้างลึกนะกว่าจะ all time high แล้ว ขึ้นไปถึง 160.8% ในภาพใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับแต่ก็ดูโครงสร้างภายใน ก็มีลุ้นได้ถ้าตรงนี้เก็บของอาจจะเป็น triangle หรือเป็น flat เป็น rising wave ก็พอมีลุ้น นะครับแต่ตรงเนี้ยเก็บของในรูปแบบที่ไม่ค่อยดีนะถ้าเป็นคลื่น2นะนอกเรื่องนิดนึง ถ้าเป็นคลื่น2เนี่ยเก็บของแค่แนวของ zigzag เองไม่ถึง 60.8% เนี่ย แปลว่า คลื่น3จะเหนื่อยนะเพราะมันเข้าเกณฑ์ของ zigzag มันเป็นบริบทของการทิ้งของ นะครับอ่ะทีนี้เรากลับมาที่ท่อนนี้ เราตามเป็นโครงสร้างของอะไรครับ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4 segment ที่5อาจจะเป็น expanding แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ ริม นี่ครับ segment ที่1ขอไปครับเมาส์ไม่ค่อยดีแล้วก็ อันนี้ segment ที่2เนี่ยคล้ายๆทรงนี้ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมปากเปิด expanding triangle นะครับคล้ายๆกันซึ่งตอนนี้ก็ถามว่าจบตรงนี้ได้ไหมจบได้นะเพราะว่า time frame month เนี่ยปิดแท่งไปแล้วแล้วก็ลุ้นเดือนถัดไป ก็คือเดือนนี้แล้วก็มีลุ้นที่จะขึ้น ในไซเคิลถัดไปได้ นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้ามีแรงขายก็มีโอกาสลงมาตรงนี้ได้เช่นเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในหน่อย นะครับในส่วนของท่อนนี้ ถ้านับเป็นโครงสร้างเคสแรกนะครับ เคสแรกนับตรงๆเลย ก็คือมองว่าตรงนี้เป็นแค่ A ย่อย B ย่อย C ย่อยอาจจะจบ A ใหญ่ ถ้าจบ A ใหญ่ตัวนี้อาจจะเป็นแค่การลงของ A ย่อยแล้วเหมือนจะมี B ย่อยลง C ย่อย แล้วค่อยจบ B แปลว่า target zone ตรงนี้ยังมีลุ้น นะครับเพราะว่า เคสเนี้ยจะเป็นเคสที่ลงได้แรงกว่านะครับอันนี้คือเคสที่1นะครับให้น้ำหนักประมาณ70คะแนน นะครับก็คือเป็นการ rebound เพื่อลงต่อ นะครับของขา B หรืออะไรก็แล้วแต่ในภาพใหญ่ ส่วนเคสที่2เป็นเคสที่ผมให้น้ำหนักมากกว่าตอนนี้คือเคสที่ ชุดนี้ยังไม่จบอาจจะเป็นอะไรขา A ขา B ขา C ขา D ลุ้นขึ้นขา E นะครับหรือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4ลุ้นขึ้น segment ที่5ถ้าเป็น non หรือเป็นการระบบบริบทของการเก็บของเรื่องของ Storm B ด้วยอาจจะขึ้นแรงก็ได้ นะครับอันนี้เป็นมุมมองเผื่อไว้แต่เราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น อันนี้เป็นภาพคร่าวๆเพราะฉะนั้น เรามาดูนิดนึงว่าไอ้ภาพขาลงตัวเนี้ยจบหรือยัง ขาลงที่ลงมาเนี้ยจาก high ที่ประมาณ 1.3264 จนถึง low ล่าสุด mark ไว้เลยครับ ให้เป็นชุดสีเดียวกัน ประมาณ 0.5110 เพราะฉะนั้นเป้าตรงนี้ เริ่มโอกาสจะได้เห็นเริ่มน้อยลงนะเพราะ time frame มันทำตัวดี นะครับลองดูโครงสร้างย่อยหน่อยครับโครงสร้างย่อยตรงนี้เขาลงมาเป็น1ชุด นะครับลงมา1ชุดถ้ามองเป็นน้อยเดี๋ยวนะ ตรงนี้1ชุดผมเปลี่ยนสีก่อน rebound ตรงนี้ขึ้นไป1ชุด ลงนี้ลงมา แล้วก็ จริงๆมันคือท่อนนี้ เนี่ยนะตอนนี้มันทิ้งไส้อะ ผมมองว่าอันนี้จะเป็นท่อนอีกท่อนหนึ่ง เดี๋ยวลากเส้นกันแล้ว ตัวนี้คือ1สวิง นะครับแล้วสวิงที่2เนี่ยมันมีการทิ้งไส้ ขึ้นมาตรงนี้1สวิง2สวิง แต่ตรงนี้มันมี การทำโลใหม่ เดี๋ยวลองลากตรงนี้นะ1ปึ๊บ1สวิง2สวิง3สวิง4สวิง5สวิง แบบนี้ผมว่าพอได้ เดี๋ยวดู time frame week หน่อยครับ ตรงนี้เราออก พอดู time frame week เนี่ย ก็มองว่า ตอนนี้เป็นสวิงที่1นะครับแล้วก็ ทั้งหมดนี้คือสวิงที่2ลงสวิงที่3มองตรงนี้เป็นน้อยไป 1สวิง2สวิง ถ้านับเป็นตรงๆ1 2 3 4 5ก็ คล้ายๆexpanding อยู่นะ โอเคเพราะฉะนั้นนับเป็นอย่างนี้ก่อนนะเคสแรกก็คือนับตรงๆเลยก็คือ A B C D E E จบแล้ว ตอนนี้กำลัง confirm ว่ากำลังขึ้นใน segment หรือภาพใหญ่คือ segment ที่4เตรียมขึ้น segment ที่5หรือ ขา D ในภาพใหญ่เมื่อสักครู่เนี่ยเตรียมขึ้นขา E นะครับแต่โดยปกติ ถ้าเป็น triangle นะครับจะเกิดโครงสร้างของ expanding triangle ชุดสุดท้ายเสมอเพราะฉะนั้น มุมมองของ triangle ชุดนี้อาจจะน้อยนะเพราะว่าตามทฤษฎีเนี่ยไม่ควรเกิด triangle อาจจะเป็นมุมมองของ segment ที่4หรือ x wave ที่ขึ้นต่อแทนนะถ้าเป็นภาพของการขึ้นเพราะตรงนี้ ไม่ควรเป็น triangle ยกเว้นว่าอะไรครับถ้าตรงนี้จะเป็นขา D ครับแต่ว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นคลื่น A นะเราเลือกชุดตรงนี้เป็นชุดเดียวกันตรงนี้คือคลื่น B และตรงนี้คือคลื่น C แต่คำถามก็คือถ้าตรงนี้คือคลื่น C เนี่ยดีกรีของ B เนี่ยยังใหญ่อยู่คลื่น C ยังดูเล็กอยู่แปลว่าอะไรครับถ้าเป็นมุมมองที่2เนี่ยขา C อาจจะยังไม่จบ มันอาจจะเป็นอะไรครับคลื่น1ย่อยหรือ A ย่อย rebound 2ย่อยหรือ B ย่อยเตรียมลง3หรือ C เพราะนั้น โอกาสในการลงต่อก็ยังมีน้ำหนักของเคสที่2เนี่ย ก็คือน้ำหนักที่ทิ้งไปที่ในทิศทางของการลงเคสแรกไปในทิศทางของการขึ้นเพราะว่าจบอะไรครับ จบขา E เตรียมขึ้นต่อเคสนี้ อาจจะอยู่ในคลื่น C ที่ยังไม่จบ แล้วก็อาจจะ rebound 2หรือ B ย่อยเพื่อลงต่อ3หรือ 4นะครับแต่ทั้ง2เคสนี้สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับ ตอนนี้อยู่ในภาพของการ rebound ทั้งคู่เคสที่2ก็ลุ้น2หรือ B อยู่เคสที่1นี่คือขึ้นแรงเลย นะครับเพราะนั้นยังตามชุดของการ rebound ชุดนี้ต่อได้ ว่ามีโอกาสไปต่อได้ที่ไหนแต่เรามาดูแรงขายอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมไปดู time frame month หน่อย1 2 3 4 5โอเคถ้าจะนับแบบนี้ได้เหมือนกันโอเคแต่ผมขอนับเป็นเคสของ รวบสวิงก่อนแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตามขา C ขา C ก็คือตามการ rebound ของ2หรือ B ในเคสสีฟ้า จุดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 0.5110 นะครับ Drop ไปดู time frame week พอ drop มาดู time frame week โครงสร้างราคาของชุดนี้ ก็มีการขึ้นเป็นเทรนด์นะครับ ก็คือมีการขึ้นพักขึ้นพักนะขึ้น ตอนนี้กำลังลุ้น segment ถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เป็นแค่โครงสร้างของ5 segment 1 2 3 4 5 อาจจะไปไม่ไกลแล้วพักตัวลงต่อหรือลงต่อตรงนี้เลยอันนี้เดี๋ยวรอเฉลย แต่ถ้าเป็น poly wave ที่เป็นบริบทของการเก็บของก็อาจจะขึ้นไปต่อได้ ก็คือขึ้นแรงหน่อย เพราะฉะนั้นเราตีขอบเขตนะครับ ถ้าเป็นขอบเขตของชุดที่จบ expanding triangle target ในการขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเลยก็คือ 0.8198 แล้วก็ 0.9165 ไปได้สูงกว่านี้นะ อันนี้จะเอาแนวขั้นต่ำ เพราะฉะนั้น upside ถ้าเป็นเคสนี้ก็ลุ้นได้ถึงตรงนี้เลยประมาณโอ้10 19% 15% 17%เป็นอย่างน้อย แต่ถ้าเป็นแค่โครงสร้างของขึ้น B เราจะวัดจากชุดนี้ ก็จะต่ำลงมาหน่อยนะครับ จะอยู่ประมาณ 0.7644 ให้มันทาบเป็น subset กันแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คืออีกกรอบหนึ่งนะครับ 0.74.7644 0.8427 นะครับ อันนี้ก็คือภาพของการ rebound ทีนี้ถ้าเป็นโครงสร้างของ segment ที่ 5เราตีกรอบผมปรับตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นสีเขียว segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 ตอนนี้ลุ้นให้ week แต่อีก 4 วันนะยังไม่จบ ถ้า week อยู่นี้ได้ลุ้นขึ้น segment ที่ 5 1 2 3 4 5 ถ้าเป็น segment ที่ 5อาจตีขอบเขตเดียวนะ 5 เนี่ยก็จะไปถึงเกือบถึงนะ ก็คือ high เดิมนะ แต่ว่าไม่ได้ break high นะ เท่าที่ดูเนี่ย5นะจะไม่ได้ break high ก็คืออาจจะเจอค่า failure หรืออาจจะ break high แบบแย่ๆแต่ไปได้ถึงโซนด้านบน แต่ถ้าเป็นเคส non เนี่ยถึงแน่ๆก็คือโซนที่เรา mark ไว้ตรงนี้ หรือคือสูงกว่า โอเค ถ้าเป็น non อันนี้คือขอบเขตในการขึ้นก็จะอยู่ในโซนประมาณนี้ ทีนี้ดู time frame day นะครับ ทีนี้ในภาพของการลงเดี๋ยวขอดูนิดนึง ถ้าตรงนี้เป็นขึ้น B flat ใช่ไหมขอบเขตในการลงจริงมาลงได้ลึกถึงนี่เลยนะครับ ลงได้ลึกถึงนี่เลย แต่เอาเป็นขึ้น2หรือ B ที่จบก่อนก็ได้ ถ้าเป็นขึ้น2หรือ B จบก็คือว่าจากชุดนี้ ถ้าเขตในการลงก็จะต่ำกว่านี้ งั้นลบออกเลย กะไว้แค่นี้ก่อน โซนนี้ก็ได้ 0.3519 0.4885 แล้วก็มีต่ำกว่านะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน ทีนี้ดู time frame day ต่อครับ ในส่วนของ time frame day โครงสร้างราคาของเขาเนี่ยเราแบ่งท่อนออกมาแล้วก็คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4รวม segment ที่5นะครับ segment ที่5เนี่ยภายในสัปดาห์นี้ควรเห็นการขึ้นได้แล้วนะถ้ายังลีลาอยู่ มีโอกาสที่ตรงนี้จะเล่นแค่3 segment ตรงนี้จะเป็นแค่ A rebound B และลง C นะครับซึ่งถ้าลง C แล้วมี segment ถัดมาแบบนี้โอกาสที่จะเป็นการจบของคลื่น2หรือ B ก็มีสูงตอนนี้ลุ้น2หรือ B ยังไม่จบนะครับแต่จริงๆเนี่ยกรอบของเขาเนี่ย ตรงนี้มันใช้เวลา ได้ประมาณต้อง69วัน ชุดนี้ ใช้เวลาไปแล้วประมาณ27วันเพราะฉะนั้น ผมมองว่าถ้าเป็นคลื่น B แล้วไม่หลุดโลเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ เคสที่เป็น2หรือ B เพื่อลง3หรือ C เช่นเดียวกัน นะครับแต่เอาง่ายๆเราตาม ท่อนนี้ก่อน นะครับตามท่อนนี้ก่อนถ้าตรงนี้ มีแรงขายก็อาจจะเป็นแค่3 segment ก็คืออาจจะเป็นการจบคลื่น A ย่อยตรงนี้ แล้วตรงนี้อาจจะเป็นแค่ A น้อย rebound B น้อยลงขา C ให้จบ B หรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะขึ้นต่อหรืออาจจะลงมาอันนี้เดี๋ยวว่ากันไอเดียเป็นประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าจะขึ้นต่อเลยนะครับตรงนี้ก็คือลุ้นเลยครับ segment ที่1หรือ A นะครับตรงนี้คือลุ้นเลยครับ ถ้าเป็นเทรนตรงๆก็คือ2หรือ B 3หรือ C แล้วก็4หรือ X ลุ้นขึ้น segment ที่5 target ประมาณตรงนี้หรือสูงกว่า แต่ถ้าเกิดว่ารวบชุดเป็นเคสที่2ก็คือตรงนี้เป็นคลื่น A นะครับตรงนี้เป็นคลื่น B ก็ลุ้นขึ้นขา C จะไปถึงโซนด้านบน ไอเดียเป็นประมาณนี้ เพราะนั้นถ้าดูหน้างานนะครับมีลุ้นที่จะไปอยู่นะเพราะ time frame day เมื่อวานปิดได้ค่อนข้างดี นะก็คือลุ้นไปต่อได้ ทีนี้ดู time frame 4ชั่วโมงหน่อยว่า มันจะย่อยมันจะพักตัวประมาณไหน แล้วก็โครงสร้างของขาลงตรงนี้ ก็ยังไม่ชัวร์นะว่าจบหรือยังเพราะว่ามันเป็น1 segment 2 segment 3 segment อาจจะมี segment ที่4ลง segment ที่5ก่อนแล้วค่อยขึ้นหรือว่าย่อยก low เพราะนั้น ถ้าย่อลงมาผมเลยมองว่า เดี๋ยวถ้าอยู่ในโซนเนี่ยผมมองว่าน่าจะพอลุ้นได้ นะครับเพราะนั้นเราตีกรอบเลย segment ที่4เนี่ยกรอบมันอยู่ประมาณเนี่ยถึงเรียบร้อยแล้ว แต่การย่อของ B ในภาพใหญ่เนี่ยก็คือลงได้ถึงตรงนี้ ซึ่งมันย่อมาถึงแล้วนะถ้าเอาตามโซน ตีกรอบไว้ให้ไม่เกินนี้ ถ้าเป็นเคสของ B นะก็คือ 0.600 0.6275 นะครับ ดู4ชั่วโมงนะ4ชั่วโมงเนี่ยโครงสร้างราคาของชุดนี้มีการปรับเนี่ย segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3 segment ที่4แล้วก็เดี๋ยวมาว่าดูตรงนี้ถ้าตรงนี้ย่อมาทำตัวดีก็คือลุ้นจบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีระวังมี segment ที่5ก็อาจจะมาถึงตรงนี้ เพราะนั้น กรอบในการเทรดก็อาจจะเป็นเล่นสวิงตรงนี้ ตรงนี้ ก็คือมองว่าถ้าย่อยก low นะก็มองว่ามีลุ้นที่จะไปต่อก็คือตรง segment เนี้ย อาจจะย่อแล้วไปต่อแนวรับจะอยู่ที่ประมาณ 0.6658 0.6563 ตรงเนี้ยลุ้นที่จะขึ้นต่อเป็นการว่าลุ้นจบแล้ว นะครับซึ่งถ้าดูตรงเนี้ย segment เนี้ยถ้าดูในชั่วโมงเนี่ย ก็ใช้คำว่าอาจจะพักตัวมาตรงนี้แล้วขึ้นหรืออาจจะเนี่ยมีโอกาสนะถ้ายังอยู่ในโซนที่ดีนะผมมองว่าลุ้นได้ ก็ตรงเนี้ยพอที่จะรับได้อยู่หรืออาจจะสูงกว่านี้นิดหน่อย แต่ถ้าขณะเดียวกันถ้ามันยังไม่จบนะครับมันเป็นการลง segment ที่4นะครับตรงนี้ก็คือ1 segment 2 segment segment ที่3นะครับดีด rebound segment ที่4ซึ่งผมมองอาจตรงนี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างด้านในก็อาจจะมีโอกาสลงมาถึงตรงนี้ได้อาจจะมีการเด้งให้สั้นๆหรืออะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นแนวรับถัดมาจะอยู่ที่ประมาณ 0.6138 แล้วก็ 0.6251 ส่วนโซนแนวต้านนะถ้าเป็นแค่โครงสร้างของ segment ที่4นะครับของชุดนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ผ่านตรงนี้ 0.7032 แล้วก็ 0.7214 นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าไปถึงโซนด้านบนได้เลยนะครับอาจจะมีการจบชุดเพื่อลุ้นขึ้น segment ที่5ก็คืออาจจะย่อแล้วไปต่อพักตื้นๆก็อาจจะไปถึงแนวต้านถัดไป 0.7471 แล้วก็ 0.7646 กรอบเทรดมีประมาณนี้ ถ้าเราดูรอบ Sto เพิ่มเติมนิดนึง Time Frame Day ตอนนี้ Overbought อยู่นะครับยังไม่รู้ว่าจบหรือยัง นะครับแต่ Overbought เทียบกับก่อนหน้าก็ยังไม่ผ่าน High นะครับ แล้วก็ Time Frame 4 ชั่วโมงล่ะ4 ชั่วโมงก็ Overbought เพราะนั้นยังน่ากังวลอยู่นะถ้าเป็นขึ้น B ก็อาจจะมี ถ้ามีขาหนึ่งก็อาจจะเป็นยังไม่จบ1 segment 2 segment 3 segment ครับแล้วก็อาจจะมีตรงนี้อีกขาหนึ่งอาจจะเด้งหรืออะไรก็ว่าไปนะครับยังเป็นไปได้อยู่นะครับถ้าดูจาก4ชั่วโมง แล้วก็1ชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ยแหละจะเป็นตัววัดว่าถ้ายกโลเนี่ย ก็มีลุ้นที่จะกลับตัวเพราะนั้นก็แผนเนี่ยผมมองว่าโอเคพอได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก